วิธีดูวิดีโอจาก YouTube ขั้นแรก กดคลิกซ้ายที่ Google Chrome ก็จะเข้าสู่หน้ารูป Google กดแถบค้นหาพิมพ์ YOUTUBE ตามภาพ กด Enter Google ก็จะเข้าสู่หน้าค้นหา คลิกอันแรก เอาเลื่อนเมาส์ไปตรงช่องค้นหา กดคลิกซ้ายตามภาพ ค้นสิ่งที่คุณอยากดู เช่น G Spotted กด Enter นี้ หน้าเว็บของคุณก็จะขึ้นสู่หน้าสิ่งที่คุณอยากดู เมื่อคุณจะดูคลิปไหน คุณแค่เลื่อนเมาส์ให้ลูกศรไปตรงกับคลิปที่คุณจะดู กดคลิกซ้าย แค่นี้คลิปของคุณก็จะดูอย่างมีความสุขและเพลิดเพลิน ขอบคุณครับที่รับชม